พามาดูรถดั้มแล้วก็รถขุดครับผมตามมาถึงปากบ่อ จัดไปครับกับหกล้อดั้ม กับแบคโฮครับเนี่ยแบคโฮ โอเคครับ โอเวรุ่นนี้ไม่แน่ใจว่ารุ่น6หรือเปล่าครับเนี่ยมนๆแบบนี้นะ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะครับผมถ้าสมาชิกท่านใดทราบก็ คอมเมนต์นะครับผม การแสดงความคิดเห็นได้ครับ นี่ครับ ว่ารุ่น5ไม่เห็นรถครับ คานมาละ โอ้ครับโหลดขึ้นปากบ่อครับดังแพรดแพรดเลย ท่อหันมาทางผมพอดีครับแต่เสียดายครับอยู่ไกล ประมาณ 300-400 เมตรครับ สวนกันเลยครับ โอ้ดูแต่เห็นแต่หมวกโผล่ขึ้นมาแล้ว ลงมาแล้วครับ มิดหลังคา ทีมงานเพียบ ดูเขาตักกี่ตักหนึ่งตักละ กี่ใหญ่ครับตัวนี้ ตักที่สอง ตักที่สองแล้วครับ ตักที่สามเนี่ยมองไม่เห็นรถกันเลยทีเดียว โอ้โหดูครับ ตักที่สี่ เกือบไม่ทัน อีกคันมารอจ่อแล้วครับต่อคิวเลย เนี่ยถอยมาเลยครับ จัดไป ยังแรง นี่จะถ่ายอีกคันครับคันนี้ขึ้นมาแล้ว โอ้ จะให้ดูรอบสุดท้ายครับก่อนกลับครับ คันหนึ่งมาคันหนึ่งสวนครับ โอ้สุดยอดเลยครับผ่านหลังครับ คูโบต้า ทีมงานป๋าเหลิมป๋ายังนี่ป๋ายังดอกครับเมื่อกี้ครับลืมแล้ว โอ้ท่อโหดครับ ท่อตอง สุดยอดครับผ่านหลังเรานี่แหละ โหดโหด